สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับไก่อีกแล้วนะคะ กับช่อง Sawafoods ค่ะ วันนี้ไก่จะมาชวนทำเค้กกล้วยหอมค่ะ สูตรนี้นุ่มฟู เนื้อละมุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเค้กเนี่ยมีเนื้อกล้วยแทรกอยู่ทุกอณูเลยค่ะ สูตรนี้ใครเอาไปทำตามนะคะ รับรองอร่อยฟินแน่นอนค่ะ
Sawafoods
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมาเตรียมพิมพ์กันก่อนค่ะ โดยวันนี้ไก่จะทำสองสูตรด้วยกันนะคะ จะใช้พิมพ์แบบยาวแล้วก็พิมพ์รูปหัวใจค่ะ ขนาดของพิมพ์เดี๋ยวไก่จะใส่ไว้ให้ในคลิปแล้วก็รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ต่อมาก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ เริ่มจากกล้วยก่อนค่ะ เค้กกล้วยหอมวันนี้นะคะ จะมีทั้งกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะ โดยไก่จะใช้กล้วยหอมสี่ลูกแล้วก็กล้วยน้ำว้าทั้งหมดสามลูกนะคะ ซึ่งไก่จะใช้เป็นกล้วยที่งอมนะคะ จะทำให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ได้รสชาติกล้วยมากกว่ากล้วยที่เพิ่งสุกค่ะ ไก่ก็จะทำการบดเตรียมไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะมาทำการตีส่วนผสมของเนื้อเค้กค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเนยค่ะ เนยไก่ใช้เป็นเนยจืดนะคะของอลารี่ค่ะ ต่อมาจะเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ตามด้วยน้ำตาล bekary ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแล้วก็เอาไปปั่นได้ค่ะ จากนั้นก็ทำการตีส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะ ตัวน้ำตาล bekary เนี่ยก็คือน้ำตาลที่มีขนาดเล็กนะคะ เหมาะสำหรับทำ bekary ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ละลายได้เร็วนะคะ พอตีส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ โดยวันนี้ไก่จะใช้ไข่ไก่ทั้งหมดห้าฟองด้วยกันค่ะ จากนั้นก็ตีส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็ตีส่วนผสมของไข่เนี่ยให้ขึ้นฟูค่ะ ขั้นตอนนี้จะค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ไก่แนะนำให้ใช้เครื่องตีค่ะ แต่ว่าถ้าหากใครไม่มีเครื่องตีนะคะ ก็สามารถใช้เป็นตะกร้อมือได้ค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ไก่ลืมใส่วานิลานะคะ ทุกคนใส่วานิลาบัตเตอร์ลงไปด้วยค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ค่ะ แล้วไก่ก็ทำการตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตีไปปาดไปเพื่อให้เนื้อเค้กเนี่ยมีความสม่ำเสมอค่ะ ไก่ใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีนะคะ โดยค่อยๆตีนะคะ เริ่มใช้ speed ตั้งแต่เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สามค่ะ คือตีให้เนื้อเนี่ยมีความข้นหนืดประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าตัวเนื้อยังมีความเหลวอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนการเตรียมแป้งค่ะ โดยไก่จะชั่งตวงแป้ง ผงฟู เบกกิ้งโซดา และเกลือผสมรวมกันนะคะ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมด้วยช้อนให้เข้ากันดีก่อนค่ะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้ผงฟูเบกกิ้งโซดาแล้วก็แป้งเนี่ยผสมรวมกันได้ดีก่อนที่เราจะนำไปร่อนนะคะ เพราะบางทีไก่ทำแล้วเค้กไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ แล้วก็บางทีก็มีรสขมติดมาด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวผงฟูเบกกิ้งโซดาเนี่ยกระจายตัวไม่ดีค่ะ พอลองทำแบบนี้แล้วเค้กก็ไม่ขมอีกเลยค่ะ แล้วก็ฟูขึ้นด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้จะเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกหลังจากที่เราเตรียมกล้วยก็ได้เหมือนกันค่ะ และต่อมานะคะ ไก่ก็จะนำกล้วยเนี่ยมาใส่ในตัวเนื้อเค้กที่เราตีไว้ค่ะ อย่างที่ไก่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าเค้กสูตรนี้จะมีกล้วยเยอะมากๆเลยค่ะ ไก่เป็นคนที่ชอบกินเค้กกล้วยหอมที่มีกล้วยเยอะนะคะ คือกัดไปคำไหนก็จะมีแต่กล้วยค่ะ แต่ปัญหาตามมาก็คือถ้าเกิดเราใส่กล้วยมากเกินไป ก็จะทำให้เค้กของเราเนี่ยไม่ฟูค่ะ แต่สูตรนี้ไก่ได้ balance ตัววัตถุดิบทั้งตัวกล้วยแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆให้พอดีกันแล้วนะคะ พอใส่กล้วยเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆคนค่ะ ต้องคนให้กล้วยเนี่ยกระจายตัวให้ทั่วนะคะ ค่อยๆตะล่อมกล้วยแล้วก็เนื้อเค้กให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แต่เราต้องคนอย่างเบามือนะคะ เนื้อเค้กของเราจะได้ไม่ยุบตัวค่ะ จากนั้นก็ทำการร่อนแป้งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนแป้งนะคะกับเนื้อเค้ก ตะล่อมอย่างเบามือนะคะ คนจากด้านนอกวนเข้าไปตรงกลางค่ะ คนไปจนกว่าตัวแป้งเนี่ยจะทั่วเนื้อเค้กเลยนะคะ ก็คือไม่เห็นเนื้อแป้งเนี่ยเป็นเม็ดๆเป็นผงๆเหลืออยู่เลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการนำเนื้อเค้กมาใส่พิมพ์ค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ว่าวันนี้ไก่ทำสองสูตรด้วยกัน ก็คือจะใช้พิมพ์รูปหัวใจ แล้วก็พิมพ์ขนาดยาวค่ะ ก็ค่อยๆเทเนื้อเค้กนะคะ ให้เหลือขอบไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเค้กของเราเนี่ยเวลาอบก็จะฟูขึ้นมาอีกค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยๆให้เขามีขนาดเท่ากันนะคะ แล้วก็ใส่พิมพ์ที่เป็นขนาดยาวต่อเลยค่ะ ช่วงนี้ไก่กินกล้วยบ่อยมากเลยนะคะ ทุกคนก็เลยจะมีกล้วยสุกงอมเนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยได้ทำเค้กกล้วยหอมค่อนข้างบ่อยนะคะ จริงๆอยากทำเมนูอื่นบ้างนะคะ แต่ก็คิดไม่ออกค่ะว่าจะเป็นเมนูอะไรดี ถ้าใครมีไอเดียก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไก่จะเอาเค้กเนี่ยไปอบค่ะ โดยก่อนที่จะอบนะคะ ไก่จะเปิดเตาเพื่ออุ่นไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนค่ะ เพื่อให้อุณหภูมิในเตาอบเนี่ยคงที่นะคะ และไก่จะเพิ่มความน่ากินนะคะ ด้วยการตกแต่งด้วยกล้วยค่ะ หั่นเป็นแบบยาวนะคะ แล้วก็ตกแต่งไว้ด้านบนเลยค่ะ ให้อารมณ์เหมือนเราซื้อเค้กกล้วยหอมมาจากร้านดังเลยค่ะ ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งไก่จะไม่ตกแต่งด้านหน้านะคะ เพราะว่าลูกไก่เนี่ยไม่กินกล้วย แต่ว่ากินเค้กกล้วยหอมค่ะ เอาไปเข้าเตาอบนะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สี่สิบห้า นาทีค่ะ เตาบ้านไก่มีแต่ไฟล่างนะคะ และนี่คือหน้าตาของเค้กกล้วยหอมนะคะ ทั้งสองพิมพ์เลยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน เดี๋ยวไก่จะมาตัดเนื้อเค้กด้านในให้ดูนะคะ ตัวที่เป็นพิมพ์แบบยาวค่ะ ตัวเนื้อเค้กกล้วยหอมสูตรนี้นะคะ สัมผัสเนี่ยค่อนข้างนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ไก่จะทำแบบสูตรหวานน้อยนะคะ ไม่ได้หวานมากค่ะ เพราะว่าตัวเนื้อกล้วยเนี่ยมีความงอมนะคะ เขามีความหวานอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นสูตรหวานปกติจะใช้น้ำตาลอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมนะคะ ไปปรับสูตรกันได้ค่ะ มาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ เนื้อสัมผัสของเค้กเนี่ยมีความนุ่มละมุนมากๆเลยนะคะ กัดไปตรงไหนก็จะมีแต่เนื้อกล้วยค่ะ สำหรับใครที่ชอบกินเค้กกล้วยหอมนะคะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ